สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะวันนี้เราอยู่ในสาระที่ 4 เรื่องเทคโนโลยีนั่นเองค่ะ สำหรับเนื้อหาบทเรียนวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหาค่ะ เรามาดูวัตถุประสงค์กันก่อนเลยนะคะก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนวัตถุประสงค์ข้อที่ 1 ก็คืออธิบายเกี่ยวกับวิธีการแก้ไขปัญหา ข้อที่ 2 วิเคราะห์ปัญหาและจัดการกับปัญหาได้ค่ะ และข้อที่ 3 เห็นคุณค่าและประโยชน์ของวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการต่างๆนั่นเองค่ะ นักเรียนคะเคยได้ยินคำว่าเหตุผลเชิงตรรกะกันหรือเปล่าคะ และเหตุผลเชิงตรรกะคืออะไร เหตุผลเชิงตรรกะก็คือการใช้เหตุผลในการแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการนำกฎเกณฑ์และเงื่อนไขที่ครอบคลุมทุกกรณีมาจัดการแก้ไขปัญหาค่ะ วิธีการที่สามารถทำให้เราคาดการผลลัพธ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งวิธีการแก้ไขปัญหานี้มักจะถูกนำมาเรียงลำดับขั้นให้เป็นขั้นตอนซึ่งที่เราเรียกกันว่าอัลกอริทึมนั่นเองค่ะ คุ้นๆกันไหมคะสำหรับคำว่าอัลกอริทึม นักเรียนคะได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าคะคุณครูได้ยินเสียงอะไรดังมาจากห้องข้างๆที่ห้องนั่งเล่นค่ะเดี๋ยวตามคุณครูไปดูกันเลยนะคะ คุณครูรู้แล้วค่ะนักเรียนนิดหน่อยกำลังค้นหาสิ่งของบางอย่างอยู่ในห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะ เรามาช่วยนิดหน่อย ค้นหาสิ่งของกันดูไหมคะ นักเรียนคะ มีสิ่งของกระจัดกระจายเต็มไปหมดในห้องนั่งเล่นของเราเลยค่ะ แล้วนิดหน่อยกำลังค้นหาอะไรอยู่คะ จากปัญหานี้เราสามารถใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหาได้นะคะ นักเรียนสามารถหยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อนแล้วลองช่วยกันค้นหาคำตอบได้ค่ะ นักเรียนคะจากปัญหาที่เราพบเมื่อสักครู่นี้เราสามารถใช้ความสัมพันธ์ของข้อมูลที่มีเหตุผลซึ่งกันและกันมาแก้ไขปัญหานี้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีหาคำตอบกันค่ะ
เรามาช่วยกันหานะคะว่านิดหน่อยกำลังหาอะไรกันอยู่ จากข้อมูลที่มีให้เราสามารถดูเงื่อนไขได้ค่ะ ในช่องสีชมพูด้านหลังมีเงื่อนไขบอกนักเรียนอยู่2ข้อ นั่นก็คือมีของถูก1อย่าง และไม่ถูกเลย จากเงื่อนไขที่มีให้นี้ นักเรียนจะเลือกพิจารณาบรรทัดใดเป็นอันดับแรกคะ เก่งมากเลยค่ะ ในบรรทัดที่2นี้นะคะคำใบ้หรือเงื่อนไขบอกว่ามีสิ่งของไม่ถูกเลย แสดงว่าแก้วน้ำและกระเป๋าสตางค์ไม่ใช่สิ่งของที่นิดหน่อยค้นหาอยู่ ทำให้เราสามารถค้นหาคำตอบเพิ่มเติมในบรรทัดต่อมา นั่นก็คือในบรรทัดที่มีแก้วน้ำอยู่นั่นเองค่ะ ในบรรทัดที่มีแก้วน้ำอยู่เงื่อนไขบอกว่ามีสิ่งของถูกหนึ่งอย่าง นั่นก็คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งของที่ถูกต้องนั่นก็คือนาฬิกานั่นเอง ทำให้เราสามารถค้นหาคำตอบได้เพิ่มเติมในบรรทัดต่อมาที่มีนาฬิกาอยู่เช่นกัน นั่นก็คือบรรทัดที่1ที่มีเงื่อนไขบอกว่ามีสิ่งของถูกหนึ่งอย่าง และสิ่งของที่ถูกหนึ่งอย่างนั่นก็คือนาฬิกานั่นเองค่ะ ดังนั้นทำให้เราสามารถค้นหาคำตอบเพิ่มเติมได้ค่ะ โดยลูกอมไม่ใช่สิ่งของที่นิดหน่อยค้นหา ดังนั้นทำให้เราค้นหาคำตอบได้ในบรรทัดต่อมา นั่นก็คือบรรทัดที่มีลูกอม โดยมีเงื่อนไขบอกว่ามีสิ่งของถูกหนึ่งอย่าง ถ้าลูกอมไม่ใช่สิ่งของที่นิดหน่อยค้นหา ก็แปลว่าเป็นแจกันดอกไม้ใช่ไหมคะ มาถึงตอนนี้บรรทัดสุดท้ายที่มีเงื่อนไขบอกว่ามีสิ่งของถูกหนึ่งอย่าง และสิ่งของที่ถูกหนึ่งอย่างเรารู้แล้วว่านั่นคือแจกันดอกไม้นั่นเองค่ะ หนังสือก็คงไม่ใช่สิ่งของที่นิดหน่อยตามหาใช่ไหมคะ
Okay.
เป็นยังไงคะนักเรียนการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการค้นหาคำตอบช่วยนิดหน่อย ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้นสิ่งของสองชิ้นที่นิดหน่อยกำลังตามหาอยู่ นั่นก็คือ แจกันดอกไม้และนาฬิกาปลุกนั่นเองค่ะ ตอบถูกกันไหมคะนักเรียน เก่งมากๆเลยค่ะ เอ๊ะ นักเรียนคะ คุณครูได้ยินเสียงดังอะไรมาจากทางหน้าบ้าน เสียงใครเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ค่ะ เดี๋ยวตามคุณครูไปดูกันนะคะ อ๋อ นักเรียนคุณครูรู้แล้วค่ะ แก้วกำลังชวนกล้าเล่นอะไรอยู่ไม่รู้ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าตารางนั้นจะเป็นตารางซูโดกุนะคะ เกมซูโดกุเป็นเกมที่ฝึกการใช้เหตุผลเชิงตรรกะอย่างหนึ่งค่ะ ซึ่งตารางซูโดกุที่นักเรียนจะได้เล่นอยู่นั้น คือตารางขนาด4 คูณ 4 ช่องค่ะ โดยช่องแนวตั้ง เราจะเรียกว่าคอลัมน์ค่ะ และช่องแนวนอนเราจะเรียกว่าแถวค่ะ เรามาดูวิธีการเล่นซูโดกุกันนะคะ
Okay.
ในสถานการณ์นี้นะคะ เขาก็จะให้โจทย์มาเป็นผลไม้จำนวน 4 ชนิดค่ะ ก็ได้แก่ ส้ม องุ่น แอปเปิล และมะม่วงค่ะ เราจะต้องเติมผลไม้ลงไปในตารางที่กำหนดให้นะคะ ซึ่งมีผลไม้ที่เขากำหนดอยู่แล้วค่ะ แบ่งเป็นแนวนอน 4 ช่องและแนวตั้ง 4 ช่อง ในการเติมผลไม้แต่ละช่องนี้ เราจะต้องเติมผลไม้ให้ไม่ซ้ำกันทุกช่องเลยนะคะ ทั้งแนวตั้งและแนวนอนค่ะ ถ้านักเรียนเข้าใจวิธีการเล่นซูโดกุแล้ว เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีไหมคะ นักเรียนสามารถที่จะกดหยุดวิดีโอได้เพื่อที่จะทบทวนและเล่นเกมด้วยตนเองก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีคิดเกมซูโดกุผลไม้อย่างเป็นลำดับขั้นกันค่ะ
จากตารางซูโดกุที่เห็นนี้ ในแถวหรือคอลัมน์ไหนที่เป็นคำใบ้ให้นักเรียนสามารถค้นหาคำตอบได้คะ ใช่แล้วค่ะ แถวที่ 2 นั่นเอง เพราะมีผลไม้ครบทั้ง 4 ช่องเลยใช่ไหมคะ จากนั้นนักเรียนสามารถที่จะใช้คำใบ้ในแถวที่ 2 นี้ ค้นหาคำตอบในถัดไปได้เลยค่ะ โดยลำดับถัดไปจะเป็นคอลัมน์ที่ 4 ที่ยังขาดผลไม้อีก 1 ชนิด นั่นก็คือ ส้มนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะ และลำดับถัดไปที่นักเรียนจะสามารถค้นหาคำตอบได้ อยู่ในแถวหรือคอลัมน์ใดคะ อยู่ในแถวที่ 3 นะคะ และยังขาดผลไม้อีก 1 ชนิดนั่นคือ ส้มเหมือนกันนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาดูลำดับถัดไปในการค้นหาคำตอบกันนะคะ ลำดับถัดไปจะอยู่ในแถวที่ 4 ในแถวที่ 4 นี้ ผลไม้ที่มีคำใบ้ให้อยู่แล้วนั่นก็คือ แอปเปิ้ล มะม่วง และองุ่น ยังขาดผลไม้อีก 1 ชนิดนั่นก็คือ ส้มนั่นเอง ทำให้เราสามารถค้นหาคำตอบในช่องถัดไปได้อีก นักเรียนสามารถที่จะเลือกได้นะคะ ว่าจะใส่คำตอบลงไปในช่องไหน สำหรับคุณครูจะเติมคำตอบลงไปในคอลัมน์ที่ 2 ที่ยังขาดผลไม้อีก 1 ชนิด นั่นก็คือองุ่นค่ะ และช่องสุดท้าย คอลัมน์ที่ 1 เราจะเติมองุ่นลงไป แค่นี้เราก็จะไขปัญหาเกมซูโดกุผลไม้ของเราได้แล้วค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับวิธีการเล่นซูโดกุไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ
Okay.
นอกจากนี้ยังมีวิธีการเล่นอื่นๆอีกมากมายนักเรียนสามารถไปสืบค้นและลองค้นหาเล่นดูได้นะคะ นักเรียนคะตอนนี้คุณครูรู้สึกหิวขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ก็เลยว่าจะแวะมาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตตอนนี้คุณครูอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรขายบ้าง เอ๊ะแต่เหมือนว่าจะมีอะไรแปลกๆนะคะ เขาหาอะไรกันใครเป็นเจ้าของอะไรกันคะเนี่ย มีพนักงานอยู่3คนค่ะนั่นก็คือแป้งบิวแล้วก็กิ๊ก3คนนี้มีของอยู่2อย่างค่ะแต่ของ2อย่างนี้ไม่ซ้ำกันนะคะ แต่ไม่ทราบนะคะว่าตอนนี้ใครเป็นเจ้าของอะไรกันบ้าง นักเรียนพอที่จะใช้เหตุผลเชิงตรรกะมาช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้ไหมคะ นักเรียนคะจากปัญหาที่เราเจอเมื่อสักครู่นี้เราสามารถใช้วิธีการแก้ไขปัญหาโดยหาความสัมพันธ์ของข้อมูลให้ได้มากที่สุดแล้วก็ตัดสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปค่ะ เรามาเริ่มช่วยกันหาคำตอบนี้กันดูไหมคะ
นักเรียนคะ เรามาดูกันนะคะว่าใครมีข้อมูลอะไรให้เราได้ทราบกันบ้าง จากข้อมูลของแป้ง ข้อแรกคือแป้งเนี่ยขอยืมขนมปังจากเพื่อนเสมอ แสดงว่าแป้งเนี่ยต้องไม่มีขนมปังแน่เลยใช่ไหมคะ ข้อ 2 แป้งให้กิ๊กยืมน้ำตาลไปใช้ได้ แสดงว่าแป้งมีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ แป้งต้องมีน้ำตาลแน่ๆเลย ทีนี้เรามาดูข้อมูลของคนต่อไปกันบ้างนะคะ บิว ข้อมูลของบิวเนี่ยเยอะหน่อยนะคะ ข้อมูลของบิวข้อแรก บิวไม่ชอบใช้น้ำตาลโรยขนมปัง แสดงว่าบิวไม่มีน้ำตาลถูกต้องไหมคะ
Okay.
ข้อที่ 2 บิวเนี่ยแบ่งแยมผลไม้ให้แป้งใช้ แสดงว่าบิวมีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ บิวมีแยมนั่นเอง ข้อที่ 3 บิวขอยืมเนยทาขนมปังจากแป้ง แสดงว่าแป้งเนี่ยมีอะไรคะ แป้งเนี่ยมีเนยทาขนมปัง และข้อที่ 4 บิวติดชื่อตัวเองไว้ที่จาน แสดงว่าบิวมีจานเป็นของตัวเองนั่นเองค่ะ จากคำใบ้นี้เราพอที่จะทราบคำตอบแล้วหรือยังคะนักเรียน ถ้ายังไม่ทราบเรามาดูคำใบ้ของคนสุดท้ายกันนะคะ คนสุดท้ายนั่นก็คือกิ๊กค่ะ คำใบ้ของกิ๊กก็คือชอบใช้นมข้นหวานแทนน้ำตาล แสดงว่ากิ๊กต้องมีอะไรคะ นมข้นหวานแน่ๆเลย แล้วกิ๊กก็ยังชอบทำขนมปังโฮมเมด แสดงว่ากิ๊กมีอะไรคะ ขนมปังนั่นเอง จากตารางนี้ทำให้เราทราบได้แล้วนะคะว่าใครมีของอะไรกันบ้าง
นักเรียนคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะคะ ก่อนที่เราจะจบบทเรียนกันไปวันนี้ คุณครูก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนักเรียนค่ะ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าคำว่าอัลกอริทึมนั้นมาจากอะไร คำว่าอัลกอริทึมมีที่มาจากนักคณิตศาสตร์ชาวเปอร์เซียค่ะ ซึ่งในยุคแรกนั้นนะคะคำว่าอัลกอริทึมเนี่ยหมายถึงกฎที่ใช้ในการคำนวณเลขคณิตค่ะ แต่ในปัจจุบันนี้มีความหมายที่กว้างขึ้นนะคะ โดยหมายถึงขั้นตอนวิธีการต่างๆ ในการแก้ไขปัญหานั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับบทเรียนเรื่องการใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ไขปัญหา ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะคะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่นักเรียนจะต้องไปทบทวนความรู้กันแล้วล่ะค่ะ สู้ๆนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ